สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน 535 นี้กลับมาพบกับมิ้นจังนะคะ กับตอนนี้ชื่อตอนว่าท่านพ่อบ้านนะ หวังว่าจะไม่ใช่เจ้าเฟิงนะคะ ที่เป็นพ่อบ้านนะคะทุกคน โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ ชั้น 3 ของวิหารสือเฉิง หลังจากทักทายปราศัยกันแล้ว ในที่สุดจึงเข้าสู่เรื่องเป็นการเป็นงาน ท่านผู้อาวุโสสือเฉิง พวกท่านส่งข้อความแจ้งให้ข้าเข้ามายังซากปรักหักพังสือเฉิง ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ข้ารับใช้งั้นเหรอ วาจาของเจ้าเฟิงเต็มไปด้วยความเกรงอกเกรงใจ ในน้ำเสียงมีแววของความเคารพพินอบพิเทาด้วย ยังไงก็ตามเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงยามมีชีวิตอยู่ เป็นเซียนจือเย่อย่างเต็มสภาพ นางเคยอยู่ในขั้นเหนือกว่าสุดยอดราชัน ในขอบเขตปราณเทวะซะด้วยซ้ำ อีกทั้งครั้งก่อนที่จะจากไปคราวนั้น เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโล่มังกรหยก หอกจักรพรรดิเหมันหรือประคำหมื่นวิญญาณ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นความช่วยเหลือที่ได้รับจากเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิง เจ้าเฟิงในขณะนี้ซากปรักหักพังสือเฉิงยังไม่ได้มีภยันอันตรายใดๆก็จริง แต่ว่ามีภัยเงียบแฝงอยู่บ้าง นอกมิติของซากปรักหักพัง สำนักระดับ2ดาว3สำนัก มีราชาในขอบเขตปานเทวะคุมสำนักอยู่ตลอด บางครั้งยังเชิญปรมาจารย์ด้านค่ายกลผู้ปราดเปรื่องมาด้วย และไม่หยุดที่จะทำลายพลังของมิติซากปรักหักพังแห่งนี้ เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงได้สาธยาย สถานการณ์ของซากปรักหักพังสือเฉิงมีเค้าลางของความวุ่นวายลอยมาแต่ไกล ประการแรกก็คือสถานการณ์คร่าวๆของมิติซากปรักหักพัง มรดกมิติซากปรักหักพังสือเฉิงแห่งนี้ มีพื้นที่รัศมีกว้างใหญ่เกินกว่า 8,000 ลี้ มิติที่มีผู้ควบคุมดูแลเพียงคนเดียวแล้วมีรัศมีถึง 8,000 ลี้สำหรับยอดฝีมือแล้ว นับว่าเป็นเรื่องที่ยากเกินจินตนาการ ต้องรู้ก่อนเลยว่า ภายในพื้นที่ธรรมดาของซากปรักหักพังสือเฉิง มีสภาพแวดล้อมปานจิตวิญญาณเป็น10เท่าของทวีปบุปผาคาม ส่วนพื้นที่พิเศษตรงใจกลางก็เป็น100เท่าของทวีปบุปผาคาม ภายในมิติมีพื้นที่ส่วนน้อยนิดที่ยังคงมีสภาพภูมิศาสตร์เช่นเดิม จึงมีของล้ำค่าต่างๆซุกซ่อนอยู่ เรียกได้ว่าจำนวนมากมายมหาศาลจนไม่อาจนับได้ จุดนี้เมื่อคราวก่อนที่เจ้าเฟิงเข้ามาภายในซากปรักหักพังสือเฉิง ได้สัมผัสมาแล้วด้วยตนเอง นอกจากนี้ที่นี่ยังมีเหล่าอสูรหายากหลากหลายชนิด พวกที่ฝึกตนถึงขั้นขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงมีเป็นร้อยเป็นพันตัว หรือแม้กระทั่งอสูรระดับผู้สูงศักดิ์ที่มีอยู่น้อยนิดในสภาวะจำศีล รวมไปถึงเหล่าสัตว์อสูรโบราณบางชนิดที่พบเจอได้เฉพาะภายในมิติเท่านั้น นับได้ว่าเป็นมูลค่าที่ไม่อาจประมาณได้ หยูเฟยได้กลายเป็นผู้สืบทอดของมิติซากปรักหักพังนี้ โอกาสสำคัญเช่นนี้ แม้แต่เหล่าอัจฉริยะเซียนมังกรยังไม่อาจจะคาดคิดได้ ในใจเจ้าเฟิงปลาบปลื้มปิติ ในบรรดาอัจฉริยะที่เข้าสู่มรดกต่างแดน ผู้ที่มีโอกาสมากที่สุดกลับไม่ใช่ผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ทั้งห้า แต่เป็นเจ้าหยูเฟย ซากปรักหักพังสือเฉิงที่เจ้าเห็นอยู่ในตอนนี้เป็นผลจากความทรุดโทรมหลังผ่านไปหมื่นปี ทั้งขนาดอาณาเขตก็ล้วนแล้วแต่หดลง เมื่อหมื่นปีก่อนในยามยุครุ่งโรจน์มันแข็งแกร่งกว่านี้มากนัก เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงทอดถอนใจ ใจเจ้าเฟิงกระตุกวูบมิติสือเฉิงในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอและตกต่ำที่สุดแล้ว นึกภาพไม่ออกเลยว่าซากปรักหักพังสือเฉิงในยามรุ่งโรจน์จะมีลักษณะเช่นไร ขอบังอาจถามผู้อาวุโสสือเฉิง ในมิติซากปรักหักพังนี้มีภัยอะไรแอบซ่อนอยู่ แล้วข้าสามารถช่วยอะไรได้บ้าง เจ้าเฟิงเอ่ยปากถามอย่างสงสัย พลังของข้าเหลือไม่ถึงครึ่งแล้ว เนื่องด้วยอายุเวลาและปัจจัยภายนอกต่างๆ เคลื่อนไหวไม่หยุดเหมือนสายน้ำไหล ตอนนี้ยังต้องช่วยเหลืออยู่เฟยสร้างแกนกลางของซากปรักหักพัง แต่ทว่าข้าไม่สามารถควบคุมอะไรในมิตินี้ได้แล้ว เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงทอดถอนหายใจอีก นางเอ่ยต่อว่า ถ้าหากในยุครุ่งโรจน์พลังของข้าเทียบเท่าได้กับเทพเซียนของมิติแห่งนี้ เพียงห้วงความคิดเดียวของข้าก็ทำให้ภูเขาถล่มทะเลปั่นป่วนได้ ในยามรุ่งโรจน์นางคงจะสามารถควบคุมทุกอย่างภายในซากปรักหักพังเอาไว้ในกำมือ ผู้อาวุโสสือเฉิง ในขณะนี้ท่านควบคุมมิติซากปรักหักพังนี้ได้มากน้อยเพียงใด แววตาของเจ้าเฟิงเป็นประกายยามถามประเด็นสำคัญ ตอนนี้เหลือเพียงแค่มีประสาทสัมผัสสามารถสอดส่องทั่วทั้งมิติ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็ไม่อาจจะหลบหนีดวงตาของข้าได้ แต่ว่ารอยร้าวบางจุดมีขีดจำกัดบางอย่างที่ข้าทำไม่ได้ เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงยิ้มอย่างขมขื่น เจ้าเฟิงได้ยินเช่นนั้นจึงผงกศีรษะสองสามที สถานการณ์นี้เขาก่อนที่เขาเข้ามาถึงก็พอจะรู้อยู่บ้าง เท่ากับว่าเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงควบคุมอะไรในมิติซากปรักหักพังสือเฉิงนี้ไม่ได้แล้ว อย่างเดียวที่พอทำได้ก็คือ สอดสายตาในทุกซอกทุกมุมของซากปรักหักพังนี้ ตอนนี้ภายในมิติซากปรักหักพังมีอสูรจำนวนมากที่ไม่ยอมฟังคำสั่งข้า นึกถึงในยามก่อนเพียงห้วงความคิดของข้าก็ตัดสินความเป็นความตายของพวกมันได้แล้ว ต่อให้เป็นราชาแห่งขอบเขตปานเทวะ บุกเข้ามายังมิติแห่งนี้ก็ไม่อาจจะต้านทานอะไรข้าได้ เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเอ่ยอย่างไม่ยี่หระ เจ้าเฟิงอดตกใจไม่ได้ เมื่อรู้ว่าเหตุผลที่ทำให้นางรีบร้อนหาผู้สืบทอด นั่นเป็นเพราะว่านางกำลังจะสูญสลายนั่นเอง เจ้าเฟิง แล้วเศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงก็เอ่ยต่อ พลังที่หลั่งไหลออกไปของมิติซากปรักหักพังนี้ไม่ค่อยมั่นคงนัก จะต้องเป็นเพราะรอยโหว่กับรอยแตกร้าวที่นับวันยิ่งมีมากขึ้น ข้าและอยู่เฟยไม่มีเวลาปลีกตัวไป จึงต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า ในที่สุดเจ้าเฟิงก็เข้าใจหน้าที่ของตนเองแล้ว พูดง่ายๆหน่อยก็คือเขาเป็นพ่อบ้านที่เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเชิญมาจัดการเก็บกวาดเรื่องราวภายในมิติซากปรักหักพังนี้ ภายในที่แห่งนี้รอยโหว่และรูรั่วทั้งหลายเหล่านั้น จะทวีความไม่มั่นคงของมิติมากขึ้นทุกวัน หรือเรียกได้ว่ารอยโหว่และรอยร้าวเหล่านี้คือจุดบุกทะลวงของสำนักระดับ2ดาว3สำนักนั่นเอง แน่นอนว่าเพื่อเป็นการตอบแทน ข้าจะยกทรัพยากรมากมายภายในมิติซากปรักหักพังนี้เอาไว้ให้เจ้าใช้แล้วเช่นกัน เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงยิ้มแย้ม ไม่มีปัญหา เจ้าเฟิงตกปากรับคำ เขาเพียงแต่เป็นพ่อบ้านที่ดีของมิติซากปรักหักพังนี้ ก็สามารถซึมซับเอาสภาพแวดล้อมสำหรับฝึกตนอันเป็นเลิศอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และยังได้ทรัพยากรอันทรงคุณค่าที่หาได้ยากยิ่งอีก มากไปกว่านั้นเขาและเจ้าอยู่เฟยมีความสัมพันธ์กันแบบเพื่อนสมัยเด็กที่เติบโตมาด้วยกัน แน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเลือกที่จะเชื่อใจเขา สวรรค์ นี่คือขนมแป้งสอดไส้หล่นลงมาจากฟากฟ้าหรือยังไง เจ้าหอโครงกระดูกผู้อยู่ภายในประคำหมื่นวิญญาณตาโตอ้าปากค้าง เบื้องหลังของเจ้าเฟิงมีมิติซากปรักหักพังขนาดใหญ่เช่นนี้ จึงไม่แปลกใจที่เขาแทบไม่เป็นกังวลเรื่องทรัพยากรของแผนการร้อยศพเลย ครึ่งชั่วยามจากนั้นเจ้าเฟิงก็พอเข้าใจสถานการณ์ของมิติซากปรักหักพังในระดับหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียพลังไปเฉยๆ เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงจึงให้ซากวิหารทำการหลอมรวมเข้ากับชั้นส่วนลึกของมิติอีกครั้ง ร่างของเจ้าเฟิงอันตรธานหายไปปรากฏบนร่างของหอคอยพฤกษาปีศาจ ซากวิหารนั้นหายไปแล้ว แป้งสอดไส้ที่หล่นลงมาจากฟ้างั้นเหรอ ใต้ฟ้าผืนนี้มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆด้วยงั้นเหรอ จิตใจของเจ้าเฟิงสงบลงช้าๆ เมื่อดูจากผิวเผินแล้ว เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเลือกเขาคล้ายกับว่าเขาได้ขนมแป้งสอดไส้ที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า แต่ทว่าภัยอันตรายที่ซุกซ่อนอยู่ไม่น่าใช่เรื่องใหญ่โตธรรมดาทั่วไป ทันทีที่สำนักสองดาวทั้งสามส่งยอดฝีมือเข้ามายังมิติซากปรักหักพังนี้ เจ้าเฟิงก็ต้องเป็นแกนนำหลัก ตามที่เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงกล่าวไว้ ในมิติซากปรักหักพังนี้มีรอยโหว่รอยร้าวเกือบร้อย แต่รูโหว่ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งสามารถส่งผลร้ายมีประมาณ 2-3 แห่ง ในหัวของเจ้าเฟิงปรากฏแผนภาพของช่องโหว่และจุดอ่อนของมิติซากปรักหักพังได้อย่างรวดเร็ว ช่องโหว่ที่ปรากฏบนแผนภาพโดยส่วนมาก มีรอยร้าวที่สามารถก่อให้เกิดปัญหาหรือภัยต่างๆได้ เกือบร้อยแห่งเลยทีเดียว เมื่อคิดมาถึงตรงนี้เจ้าเฟิงก็รู้สึกปวดหัวแทบจะทันที การอุดรอยโหว่ที่ผุพังต่างๆ อาจจะส่งผลไปถึงพลังเสียนอ้าวที่สูงส่งและล้ำลึก หรือยิ่งไปกว่านั้นอาจจะส่งผลไปถึงค่ายกลของมิติด้วย นับว่ายังพอโชคดีที่เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงมีวิธีการซ่อมแซมให้ไว้หมดแล้ว ไม่ต้องให้เจ้าเฟิงลำบากในเรื่องนี้ ที่ได้กล่าวไปในข้างต้น เรื่องที่เจ้าเฟิงหนักใจนั่นก็คือรอยโหว่ขนาดใหญ่3แห่ง รอยโหว่ขนาดใหญ่ทั้ง3นี้อาจจะนำมาซึ่งอันตรายใหญ่หลวง มันอาจจะกลายเป็นทางทะลวงเข้ามาของ3สำนัก หนึ่งในนั้นก็คือรอยโหว่จากหุบเขาลี้ลับแห่งนี้ อีกทั้งบังเอิญที่หอคอยพฤกษาปีศาจอยู่ตรงใจกลางของหุบเขาพอดี เจ้ามนุษย์ พวกเราต้องร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งในเวลาอันรวดเร็วเช่นนี้เลยเหรอ หอคอยพฤกษาปีศาจหัวเราะเสียงดัง เจ้าเฟิงเม้มปากแล้วจึงเริ่มซ่อมแซมรอยโหว่ขนาดใหญ่ในพื้นที่แห่งนี้ รอยโหว่ปกติแล้วจะหมายถึงว่ามิติของพื้นที่นั้นอ่อนพลังลง ไอสวรรค์เกิดการแตกร้าวฉีกขาด จึงส่งผลให้ไม่อาจจะหมุนเวียนพลังได้หรือขาดหายไป แต่ถ้าหากว่าซ่อมแซมได้ไม่ทันเวลา แล้วรอยโหว่นั้นยิ่งขยายใหญ่ขึ้น อาจจะส่งผลกระทบไปถึงการโคจรของทั้งมิติด้วย พูดให้เข้าใจง่ายหน่อยก็คือ เปรียบเอากับร่างของมนุษย์ หากบางอวัยวะเกิดป่วยหรือติดเชื้อขึ้นมา ก็ต้องการการรักษา ซึ่งวิธีการรักษาที่เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงเสนอขึ้นมาหลักๆ ก็คือการขุดผลึกเริ่มต้น และใช้พลังส่วนนอกเพื่อสร้างไอสวรรค์ฟ้าดิน กรรมวิธีนั้นรวมไปถึงการสร้างค่ายกลผลึกไอสวรรค์หรือค่ายกลฟื้นฟูประเภทต่างๆ เพื่อซ่อมแซม เพิ่มเติมและขุดลอก ถึงขนาดที่ว่ามีบางจุดที่เจ้าเฟิงจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ดังเช่นการกระตุ้นและนำทางพลังไอสวรรค์ การซ่อมแซมในวันแรกทำให้เจ้าเฟิงเหนื่อยสายเท้าแทบขาด ก่อนที่จะจัดการเตรียมค่ายกลฟื้นฟูต้องขุดเอาผลึกเริ่มต้นหรือไม่ก็ผลึกพิเศษบางชนิด อีกทั้งนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดด้วย ออกมา เจ้าเฟิงโบกมือครั้งหนึ่ง แล้วจึงเอาเจ้าหอโครงกระดูกหุ่นเชิดศพพิษเงินทมิฬสองร่าง กับเจ็ดร่างหุ่นเชิดศพต้องสาปออกมา นายท่าน นี่ท่าน เจ้าหอโครงกระดูกเอ่ยอย่างสงสัย จากวันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะต้องช่วยข้าซ่อมแซมรอยโหว่ของมิติซากปรักหักพังนี้ รวมไปถึงขุดเอาพวกทรัพยากรประเภทผลึกต่างๆ เพื่อมาสร้างค่ายกล เจ้าเฟิงแจกแจง เจ้าเฟิงตัดสินใจนำหุ่นเชิดศพที่แข็งแกร่งเหล่านี้มาใช้งาน แต่ว่าพวกมันทำได้แค่เพียงงานหยาบเท่านั้น งานละเอียดที่ต้องการความปราณีตนั้นทำได้ไม่ดีนัก เจ้าเฟิง เจ้าต้องการให้ข้าผู้เป็นถึงเจ้าหอลัทธิมารจันทราชาติมาเป็นแรงงานทาสให้เจ้า หรือว่าเจ้าไม่ต้องการให้ข้าช่วยสร้างแผนการร้อยศพให้บรรลุแล้วงั้นหรือ เจ้าหอโครงกระดูกตัดพ้อ งานหลักของเจ้าก็คือการสร้างหุ่นเชิดศพต้องสาป แต่ว่าก็ยังมีบางเรื่องที่ต้องการให้เจ้าควบคุมบ้าง เจ้าเฟิงเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าหอโครงกระดูกผ่านโลกมามาก เข้าใจปุโป่งในหลักการของค่ายกลต่างๆ ด้วยพลังของผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดของเขา การชี้แนะต่างๆจึงมิด้อยไปกว่าเจ้าเฟิงเลยแม้แต่น้อย เจ้าก็อย่าแอบขี้เกียจสิ เจ้าเฟิงยื่นมืออีกข้างออกมา จึงปรากฏเจ้าแมวขโมยตัวน้อยสีเทาเงินที่กำลังนอนหลับอยู่ เจ้าแมวชูกรงเล็บเป็นการประท้วง มันไม่โปรดปรานการทำงานหนักที่ต้องใช้แรงงานพวกนี้มากนัก ไม่ เจ้าทำหน้าที่ตรวจตรา เจ้าเฟิงคว้าเอาเจ้าแมวขโมยขึ้นมา แล้วบินไปยังจุดต่างๆของซากปรักหักพังสือเฉิง ครึ่งเดือนหลังจากนั้น เจ้าเฟิงและเจ้าแมวขโมยบินทะลุอากาศกลับมา เนื้อตัวทั้งสองมอมแมมเบื้องหลังมีฝุ่นควันโขมง เจ้าหอโครงกระดูกมองแล้วจึงอ้าปากค้าง เห็นกองทัพอสูรขนาดใหญ่ที่โครมครามตามหลังเจ้าเฟิงมา เงาเล็กใหญ่มีหลายสิบเงา ในกระบวนนั้นล้วนแต่เป็นอสูรที่อยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง สัตว์อสูรทั้งหลายมีทั้งประเภทลิง ตัวนิ่ม และมีช้างขนาดมหึมาด้วย เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่ร่างกระจ้อยร่อยแล้ว สัตว์อสูรเหล่านั้นใหญ่โตราวกับภูเขาเลยทีเดียว สัตว์อสูรเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ถูกเจ้าเฟิงควบคุมไว้จนหมดสิ้น เหล่าเจ้าลิงอสูรจำนวนกว่า10ตัวคว้าเอาจอบเสียมแล้วเริ่มขุดผลึกประเภทต่างๆอย่างรวดเร็ว พวกตัวนิ่มรับหน้าที่ในการขุดร่องใต้ดิน ส่วนพวกช้างตัวใหญ่รับผิดชอบถางป่าเพื่อสร้างทางเดินบนเขา หนึ่งในบรรดาสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างช้างสีทอง มีขนาดใหญ่ราว 40-50 จัง พลังของมันสูงเทียมขั้นนายเหนือแท้ระดับสุดยอด นับว่าอยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิด ใช้เพื่อคุ้มกันด้วยยากที่จะทะลวงผ่านไปได้ เจ้าช้างสีทองตัวใหญ่นี้วิ่งชนเขาทันที โดยการควบคุมของเจ้าเฟิง เจ้าเป็นนักฝึกสัตว์งั้นเหรอ เจ้าหอโครงกระดูกตะลึงค้างมีเพียงนักฝึกสัตว์เท่านั้น จึงจะมีความสามารถในขั้นฝึกสัตว์อสูรขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ แล้วยังกำกับเหล่าสัตว์วิเศษมากมายในเวลาเดียวกัน ให้ทำงานต่างๆอีกด้วย เจ้าเฟิงผู้นี้นับว่าฉลาดหลักแหลมนัก สามารถฝึกสัตว์อสูรมากมายให้ทำงานที่ต้องใช้แรงงานเหล่านี้แทนเขา เศษเสี้ยววิญญาณสือเฉิงผู้อยู่ในวิหารสามชั้น อดเย็นสะท้านในอกไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ EP นี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการติดตามที่น่ารักเสมอมาเลยนะคะ ยังไงก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันกับ EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ